ครับพี่อัน ขออนุญาตนะพี่ผาร้อยศพนี่อยู่หม้องใดครับ
ฟังใต้ครับ นั่นนี่ทางแยกบ่ครับ
อ๋อก่อนก่อนขึ้นมานี่
ครับ
อันที่เป็นอนุสรณ์สถานผาเสวยนั่นบ่ครับ
ครับผม
แล้วเราย่างลงไปไกลบ่ครับ
คันย่างลงไปนี่ก็ลาดไปนี่แหละครับนี่ละทางเส้นนี่แหละครับย่างลงไปทางเส้นนี่ย่างไปคือเก่า
แต่ก่อนนะครับ ใคร เขาฆ่าอุ้มใครเขาก็จะมาโยนทิ้งตรง ผาเสวยตรงนี้นะครับผาร้อยศพนะครับซึ่งศพที่ เอามาทิ้งเนี่ย คือ จะเป็นปริศนาไปเลยนะครับจะ ตามสืบ ไม่ได้เลยนะครับ คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็คือใครที่เป็น พวกโจรพวกขโมยหรือว่า ผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยนะครับ จะมีการฆ่าตัดตอนกันหรือว่า ฆ่า ด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนานาก็จะเอามาโยนทิ้งตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็ได้ออกข่าวออกข่าวดังนะครับอ่า ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดิน ไปดูนะครับเดินหานะครับว่ามันอยู่จุดไหนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็อยู่ ที่ หน้า อนุสรณ์สถานผาเสวยนะครับซึ่งเดิมทีชาวบ้านแถวนี้เรียกว่า ผาแล้งนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดู ด้านในครับ ไปชมบรรยากาศและความลี้ลับของ ผาเสวยแห่งนี้นะครับซึ่ง ระหว่างที่เดินทางมาเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่สะกิดใจผมขึ้นมา ทำให้ผมนึกถึงคดีดัง เมื่อหลายปีก่อนนะครับเสี่ยเมืองกรุงถูกอุ้มฆ่านะครับเสี่ยตุ้มนักเรียนนอกนะครับ ที่แห่งนี้นะครับมีเรื่องราวมากมายมีตำนานเล่าขาน ผาเสวยผาร้อยศพ เดี๋ยว ไปดูพร้อมๆกันกับผมเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลง ไปยัง ผาร้อยศพนะครับ นี้ก็จะเป็นศาลพระภูมิ ที่ ญาติผู้เสียชีวิตนำมา ไหว้อ่าอยู่ตรงนี้ก็ วันเวลาผ่านไปอาจจะเป็นศพที่ ตายเพราะว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ผมจะพาเพื่อนๆไปดู ผาร้อยศพนะครับซึ่งเป็นตำนานเรื่องเล่าขาน ที่มีความลี้ลับนะครับ ศพจะพบเจออยู่เป็นเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์หนึ่ง จะมี หนึ่งถึงสอง ศพนะครับ ห่างไปอีกถึง สองสาม อาทิตย์ก็จะมี มา เรื่อยๆนะครับ เมื่อสมัยเมื่อ หลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งคดีที่ดังๆก็จะเป็นเสี่ยตุ้มครับ นักธุรกิจชาวเมืองกรุงนะครับ ที่ถูก อุ้มฆ่าแล้วก็เอามาทิ้งที่แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เดินไปดูว่า ข้างล่าง มันเป็นยังไง ถึง มีศพเป็นร้อยศพมาทิ้งที่นี่นะครับ ระหว่างที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ผมสัมผัสได้ถึงบางอย่าง ขนแขนผมเนี่ย ลุกเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูพร้อมกันครับผมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ผาร้อยศพนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะมีข่าวคดีดังก็คือเสี่ยตุ้มนักธุรกิจ เมืองกรุงนะครับ ที่ถูกอุ้มฆ่าแล้วก็นำมาทิ้งตรงนี้นะครับ ซึ่งคนที่มาพบศพก็เป็น ชาวบ้าน แถวนี้นะครับ เพื่อนๆครับขณะที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ผมสัมผัสได้ ถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพื่อนๆดูครับ แขนของผมเนี่ย ขนลุกเลยนะครับเพื่อนๆ แสดงว่าตรงนี้ต้อง มี สิ่งลี้ลับ แล้วก็มีดวงวิญญาณที่ อาศัยอยู่ ที่แห่งนี้นะครับ เจ้าที่เจ้าเขาดวงวิญญาณภูตผีปีศาจ ที่อาศัย อยู่ในบริเวณนี้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาบ่ว่าจะเป็นภพก่อนหรือภพนี้ ขอให้แผ่ ไปถึง ทุกๆดวงวิญญาณที่อยู่แห่งนี้นะครับ เพื่อนๆครับตรงนี้ก็จะเป็น หน้าผาลงไปนะครับเพื่อนๆอ่า ลึกจากตรงนี้ลงไปก็จะประมาณ สิบกว่าเมตรนะครับ แล้วก็จะมีอีกที่แห่งหนึ่งนะครับ จะ ลึกมากนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ตรงนี้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผา ร้อยศพ เพราะว่าตรงนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ จะเป็น ที่ คอมมิวนิสต์นะครับอ่า คือแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคอมมิวนิสต์จะอยู่กับป่านะครับ ที่ต่อต้านเจ้าหน้าที่รัฐนะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็น ศพเสียชีวิตเขาก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวก ถูกอุ้มฆ่าบางอย่างเสี่ยตุ้มนะครับ นักธุรกิจ เมืองกรุงนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกที่ ลักขโมยโจรพวกนี้นะครับ เอาฆ่าแล้วก็จะเอามาทิ้งตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะหน้าผา ชันลงไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หน้าผาชันลึกนะครับอ่า ซึ่งชาวบ้านเล่าว่า อาทิตย์หนึ่งก็จะพบศพ หนึ่งศพสองศพห่างกันประมาณอีกสักสองสามอาทิตย์ก็จะมีศพมาทิ้งตรงนี้อีกนะครับซึ่งไม่ใช่ ศพชาวบ้านแถวนี้นะครับจะเป็นศพมาจากทางอื่นลักษณะการฆ่าก็จะมีถูกยิงบ้าง ทุบท้ายทอยบ้างลักษณะ การฆ่าก็คือฆ่าแบบโหดเหี้ยมและเอามาทิ้งตรงนี้แล้วก็ ไม่สามารถ สืบนำจับได้นะครับว่าใครเป็นผู้บงการใครเป็นผู้อุ้มฆ่า ครับสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความลี้ลับพอสมควรนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดู จุดหนึ่งนะครับจุดที่ เป็นซอกหินนะครับ นี่ครับจะมีลักษณะ ธาตุลาดชันลงไปนะครับเป็น โขดหินนะครับลงไปนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้า ฝนนะครับต้นไม้ก็จะขึ้น เยอะมากนะครับซึ่งตอนที่ผมถ่ายอยู่ตัวเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ แขนผมเนี่ย ขนลุกเลยนะครับ มันสัมผัสได้มันรู้สึกได้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าผานะครับ ช่องหินนะครับยาวลงไปนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินลงไปดู ผาร้อยศพนะครับที่เขาบอกว่า มีเรื่องราวตำนาน ไม่ว่าใครที่ เสียชีวิตจากที่อื่นอุ้มฆ่าเขาจะมา อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ทางเราก็จะ อันตรายนะครับ เจ้าที่เจ้าฐานเอ้ยลูกหลานบ่ได้มา รบกวนหรือว่ามา สร้างความ เดือดร้อนลูกหลานแค่อยากมา ถ่ายทำแล้วก็เผยแพร่ให้ เพื่อนๆได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะครับ อ่า ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ป่านะครับ มีนี่ครับเพื่อนๆต้นไม้ เป็น ไผ่นะครับเป็นกอไผ่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งสมัยแต่ก่อน เขาก็นำศพมา ทิ้งตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ก้น แอ่งนะครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นผาชันขึ้นไปข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านจะไม่ค่อยเข้ามาตรงนี้ครับ ไม่กล้าเข้ามาเก็บของป่าหรือหาของป่านะครับ เพราะว่าตรงนี้ เป็นที่ที่แบบว่า ลี้ลับอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินตรงไป ข้างหน้านะครับ มาด้านในเนี่ยก็ ลักษณะ เย็นนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นะครับ จะเห็นว่า ขนแขนผมลุกเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ผมก็เลย ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าฐาน เดินเข้ามาถ่ายทำตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับก็จะชันลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อน ลึก ห้าสิบเมตรเลยนะครับ จากการบอกเล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดิน ลัดเลาะลงไปดูด้านล่างนะครับ นะครับแสดงว่ามี คนมาอยู่นะครับ เราจะเห็นว่า มีทาง เดินไปอยู่นะครับ ผมก็จะ เดินมาถึง แค่นี้พอนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราก็เห็นกันแล้วนะครับ ผาร้อยศพว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเรื่องราวตำนานของ ผาร้อยศพนะครับ ที่ ผาเสวยแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนครับเพื่อนๆ ลักษณะพื้นที่มันก็จะ มันเหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครไม่เคยมาเนี่ย รับรองว่าหลงทางแน่นอนครับเพื่อนๆ เอ๊ะ ผมแนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาคนเดียว อย่าลงมาเด็ดขาดนะครับ มันอันตรายครับ อันตรายทั้งสิ่ง ที่มองไม่เห็น แล้วก็ สัตว์มีพิษนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ดูลักษณะ ก้อนหินดินเนี่ย มัน ทำให้เราลื่นหัวแตก หรือสลบได้นะครับมันจะไม่มีใครมา เห็นหรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย การเคลื่อน ออกจากที่เนี่ยมันลำบากครับ กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามา เจอกว่าจะ เอาออกไปเนี่ยมันยากนะครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้า อยากให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปใหม่ครับ